นี่ถือว่าเป็นของดีจากจอตู้ครับท่านสจ.เพิ่มเอามาให้ดูครับ แดงนี่ทีมงานอาจารย์ประเสริฐจากกันทรลักษ์นะครับ
โอ้เจ๊ฝนมาแล้วนี่
ลูกชายคนเล็กลูกชายคนเล็ก
จ้าเชียร์เชียร์
ส่วนน้ำมันนี้ก็จากโรงเรียนกีฬายโสธรครับ
น้องไส้หน่อยแล้วตัว นี่ แป๊บเดียวนี่เห็นกันอีกทีนี่โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว โอ้บางทีเขาโครงนี่จะจำไม่ได้เลย
ดูนี่นี่รูปร่างดูเนื้อตัวนี่ ซิกแพคนะครับถือว่าซ้อมดีครับ
บนเวทีเป็นหน้าที่ของประธานเทคนิคนะคะท่านดร.นฤทธิ์เชื้ออับค่ะ
ยกแรกครับ แดงนี่จากกันทรลักษ์ครับน้ำเงินนี่จากยโสธรครับ โอ้ยเอาแล้วครับส่งสัญญาณแล้วครับ มาเป็นประเภทลักไก่ครับทรายของไอ้เจ้าศิลาชัยครับ ปั๊บเดียวครับน่าดีครับยังโดนไม่เต็มใบครับ ซ้ายส่งสัญญาณแล้วครับทางด้านของศิลาชัยครับ ยกแรกครับผู้ที่6,000นะ ซ้อมอยู่กับค่ายอประเสริฐครับ มีครูหับครับ เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนมีเสี่ยนิรันดร์ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์วัชระปตมาตักครับ วันนี้มีเจ๊นางมีเซนติดครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ
ยโสกับศรีสะเกษมาเจอกันที่น้ำขุ่นค่ะพี่น้อง
ยกแรกครับ
ทีมงานดีทีมงานคุณภาพทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงิน
วันนี้ พี่น้องชาวน้ำขุ่นไม่ได้กรีดยางแล้วคุณจอยมาที่นี่หมดแล้วครับ ไม่ได้เข้าสวนยางนะครับวันนี้ครับ
ไม่แน่ถ้ามวยจบก็ไปกรีดเหมือนกันนะถ้ามวยจบตีสองตีสาม
ดีใจกับลูกเสือครับมาไปชกเมื่อคืนนี้โอ้
ง่ายเลย
โหค่าตัวได้เยอะครับ
หมานตัว เมื่อคืนนี้
เสือใหญ่
ชนะลุงรัตที่คำเกิดแก้วนะครับเมื่อคืนที่เครื่องในเมื่อคืนนี้
ลูกเสือเสือใหญ่นี่อยู่ด้วยกันนะเสือสองตัววันนี้อยู่ถ้ำเดียวกันครับ
วันนี้มาเจอกันที่นี่
ยกแรก
เสือใหญ่เสือหน่อยไปกันเมื่อเราเมื่อคืน ที่โรงเรียนเกิดในพิทยาคารแล้วเมื่อคืน มวยมีทุกวันกับพี่น้องอ่านหนึ่งยกผ่านไป
คุณจอยแจ้งคู่มวยจะได้เตรียมความพร้อมในช่วงพิธีการครับ
ครับคู่ต่อไปเทียนหลวงกับฟ้าสุชน แจ้งยอดนะคะ และหลังจากนั้นคู่พิธีการคือเดินชนเล็กนี่ตอนนี้มาวางไว้ 8,000 เดินชนเล็กสิทธิ์กำนันอำนาจสมศรีจะเจอกับสองรองสจเพิ่มขวัญใจคนเดิมนี่ สองรองก็เก็บมา 8,000 หลังจากคู่พิธีการแล้วจะไปดูมวยหญิงเอกหญิง ระหว่างว่านไฟเกียรตินิรันดร์จะเจอกับเพชรอีสาน ผจญภัยนี่ เตรียมไว้แจ้งยอดมาที่คุณหมอสมควรนะคะ
ดูครับมุมแดงนี่รออัดฉีดครับนี่เสียบูนเพชรชังชัยครับ
โอ้ โปรโมเตอร์วันที่ 4 มีนา
ครับ
โนนสะอาด กันทะลัก
ครับ นี่
โนนสะอาดสังเม็กกันทะลัก 4 มีนา
ครับ เตรียมลุ้นนะครับส่วนน้ำเงินนี่มีเสียติดครับ ติดยโสธรมีเจ๊นางมีเจ๊น้อยครับ เจ๊น้อยครับลูกสิริพืชผลครับ
นี่ ครับ เจ๊ใหญ่มาทั้งสองฝั่งเลย
เจ๊นางเจ๊น้อยนะครับ
ค่ะ
ทางฝั่งน้ำเงินนะครับ มาดูยกที่สองครับ มุมแดงนี่ ศิลาชัยครับนี่จากค่ายอประเสริฐครับน้ำเงินนี่จากโรงเรียนกีฬายโสธรครับ ยกแรกโอ้ยนี่ครับหมัดครับเอาแล้วครับ โอ้ โอ้ยหงายหงายครับหงายครับหน้าหงายทั้งคู่ครับ โอ้ครับ
โอ้โห
โอ้ยเสียบีโนนยางเสียบีโนนยางครับทีมงาน อุปสรรคครับ
เทียนหลวงมาแจ้งที่ 10,000 นะคะเทียนหลวงมาแล้ว 10,000 ฟ้าสุชนเอียดคักเลยพี่น้อง โอ้ยิ่งใหญ่อีหลีเด้อเมื่อนี้เด้อท่านสจเพิ่มเด้อท่านประเสริฐตกสัง
โอ้โห
โอ้
ไม่น่าเชื่อคุณจอย
ครับ
อ้าวคู่นี้น่าจะถึงองศาเดือดอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับปัดครับ กองวิชัยครับ อศิราชัยครับมุมแดงน้ำเงินนี่ก้องชุมพลครับ อ้าว ว่าที่จังหวัดนะครับกันทะลักครับเจอกับยโสธรครับ ดูครับศอกครับเอาแล้วครับศอกครับมาศอกครับหมัดแดงนี่มีหมัดน้ำเงินนี่มีศอกครับ ยกที่สองนี่ครับแฟนมวยนี่ ได้ดูของดีเลยครับ นานๆทีครับสจเพิ่มเลยครับ ประเสริฐตลกสังครับ โดยมีค่ายมวยอุบลลำปางก่อสร้างครับส่งเสริมนะครับ ให้ น้องๆนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งน้ำยืนนี่น้ำพุน ถูกศรีอุดมนะครับ ได้ขยับนะครับ ต้องขอบคุณค่ายมวยอุบลลำปางก่อสร้างด้วยนะครับ ยกที่สองครับ เอานี่ทีมงานเสกโดนยางสารวัตรเดชครับ ทีมงานผู้ประสานคู่มวย ดูก็ห่างคิ้วด้านซ้ายนี่ มีปูดนิดๆแต่ว่ายังไม่ซิปนะครับทางด้านของก้องชุมพลนะครับมุมน้ำเงินนะครับ อ้าวนี่ครับหมัดซ้ายไปแล้วครับตามด้วยแข้งซ้ายครับโอ้ย ศิลาชัยครับ โอ้ลูกหนักลูกเน้นครับ ความถี่ความแม่นครับ เริ่มขยับเลยครับทางด้านของ ศิลาชัยครับ น้ำเงินนี่จากยโสนะครับดูช่วงชกนี่หนาครับ อ้าวค่อยๆขยับในยกสองเลยครับ นี่ซ้ายครับโดนไปปลายครับโอ้โหปูดแล้วครับ โอ้ทางซ้ายทางขวาแล้วครับหมดยก ที่สองครับ
ครับเอาฟังแล้วก็ฟังกับคุณเหี่ยวดำตอนนี้คู่มวยเรามากันเยอะแล้ว
โอ้
ล้วนแล้วแต่คู่คุณภาพทั้งนั้นเราจะจัดเลยเรียงเลยค่ะ บนเวทีนี่เป็นศิลาชัยก้องชุมพลคู่ต่อไปก็เป็นเทียนหลวงฟ้าสุชนเทียนหลวงมาวางไว้ที่10,000ฟ้าสุชนติดต่อ แล้วก็จากนั้นเป็นคู่พิธีการคือเดินชนเล็กกับสองรอง เดินชนเล็กนี่วางไว้ 8,000 ละสองรองติดต่อเลยคู่เก้าก็ให้เป็นว่านไฟกับเพชรอีสานเอกหญิงบ้านเลย ใช่ใช่ใช่ ก็ต่อจากเทียนหลวงไง ก็จะเป็นเดินชนเล็กกับสองรองคู่พิธีเปิดคู่8คู่9เป็นว่านไฟเพชรอีสาน คู่10ไปที่ฟ้าสังหารเลยคู่10เป็นฟ้าสังหารกับกวนโอ11ข้าวหอมโชคดี11ข้าวโชคดี12อำนวยเดชปันพิชิตเรียกไปเลยคู่ดีๆเฮา13เป็นก้าวหน้าเพชรพนมไพรเอาซ้ำอีกก่อน ดูคู่นี้ยก3ค่ะพี่น้อง คู่ต่อไปเทียนหลวงกับ ฟ้าสุชนแล้วก็จะได้ดูคู่พิธีการนะคะ ท่านประธานของเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ท่านประเสริฐตกสามตัวส่งรายชื่อด้วยนะคะ เราจะได้กล่าวต้อนรับท่านพร้อมด้วยคณะทีมงานได้อย่างถูกต้อง ในส่วนในช่วงพิธีการด้วย
มาดูยกที่3นะครับ โอ้ดูครับ แดงศิลาชัยน้ำเงินก้องชุมพลครับ โอ้ลูกแข็งแรง ยกที่3นะครับ โอ้ดูครับอ้าววางแข้งขวาครับก้องชุมพลครับ เอาแล้วครับ ศิลาชัย ก้องชุมพลยังติดบังขยับ ยก3ดูครับซ้ายครับตีขวาก้องชุมพลเอาคนละหมัด โอ้ดูครับใต้ตา แม่ดูครับมะนาวเน้นๆนะครับทางด้านของก้องชุมพลนะครับโอ้ยซ้าย โอ้ เอาแม่หน้าผากของแดงนี่ก็มีลูกมะนาวเหมือนกันนะครับทางด้านของ ศิลาชัยนะครับ ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับแตกครับ นี่ครับโอ้ยเหนือคิ้วครับ เหนือคิ้วของ ศิลาชัยนี่ก็มีรอยปูดครับน่าจะเจอพิษศอกครับ เอาไปพัฒนาที่สอง โอ้ดูอ้าว แดงที่ซ้ายแต่วันนี้ขวาครับ ศิลาชัยกับก้องชุมพลนะครับ ดร.นริศเชียมนะครับทำหน้าที่ห้าบนเวทีครับ เข้าขวา โอ้พยายามโต้โดยซ้ายครับแต่ จากกันทะลักครับน้ำเงินนี่จากยโสธรนะครับ สอบอยู่ที่โรงเรียนกีฬายโสธรครับก้องชุมพล นี่ลูกศิษย์ของอาจารย์วัชระปตปตังครับ วันนี้มีเสียนติดครับ ติดยโสครับโดนแข้งซ้ายครับโอ้โดนทีครับโอ้เอาแล้วครับ เดิน ก้องชุมพลครับเข้าซ้ายอีกแล้วครับ แม่วันนี้ซ้ายเนียนครับ กองวิชัยเอาซ้ายอีกแล้วครับอ้าวตามด้วยหมัดขวาครับ โอ้ดูครับสเต็ปภาษามวยก็บอกว่าตามสเต็ปครับ ยกที่3ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็น เทียนหลวงเกียรติทอฝันเจอฟ้า สุพลสิทธิ์กำนันเกียงไกรนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่คู่พิธีเปิดครับ วันนี้ทีมงานโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันครับท่านสจเพิ่มหัวใจคนเดิมนะครับนี่ทีมงานของ ค่ายมวยอุบลปาก่อสร้างนะครับนี่รวมสนับสนุนรวมแต้มเอี่ยมอุบลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศึกวันสงกรานต์ที่บ้านเสียงตีครับเวทีมวยชั่วคราวบ้านหนองว่า อำเภอพายุนะครับจังหวัดศรีสะเกษแฟนมวยก็ รอดูของดีครับโดยเฉพาะลูกหลานจากเดชอุดมนะครับเพชรนาทีสิทธิ์จัดติ๊กจะเจอกับซุปเปอร์เอฟช่างนุ่นศรีสะเกษ แล้วก็มีกิ๊บเก๋สจรวัฒน์จะเจอเพชรนกโบสิทธิ์ธนูนพวัฒน์โชคดีเพชรแสงทองเจอยอดจริงลูกหนองกระจก มีพระจันจ่ายวอเพชรชนจันทร์นะครับนี่จะเจอกับขเมรน้อยลูกหนองบัวมีนินจาเต่าสิทธิ์ชัยเจอแป๊บเพชรอู่สอสมบัติแล้วก็รอติดตามผลงานนะครับ หลายๆคู่นะครับทีมงานอาจารย์เน่งทีมงานแต๊ะตำแยนะครับ
ครับ
ทีมงานผู้ประสานคู่มวยนะครับ วันที่10 เมษายนนะครับทางฝั่งอำเภอพายุนะครับที่บ้านหนองว่าครับ
ครับบนเวทีตามต่อเลยนะคะยกที่ 4นี่คือคู่ขี้ของศิลาชัยสวิชัยนี่แดงกองจุมพลโรงเรียนกีฬายโสธรนี่น้ำเงิน 6,000 ยก 4ตามต่อเลย
มาดูยกที่4ครับ มาดูครับ คู่นี้ 6,000 ครับ เน้นไปที่เข้าในนะครับทางก้องชุมพลครับยก4แต่ว่าศิลาชัยนี่แก โอ้ย โอ้เอาแล้วครับ เข่าเริ่มจะมีเน้นๆได้เห็นนะครับแต่ว่าซ้ายยังทำงานครับ โอ้ ลูกทีมลูกทีมเอา ดูครับในก้องชุมพลในก้องชุมพล โอ้ในก้องชุมพลครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับแม่แบบนี้นี่ก็เสียวที่เราโอ้โห
เป็นไงล่ะพี่น้องเป็นไงล่ะพี่น้องสมที่รอคอยครับแต่ละคู่แต่ละคู่ นี่คือหน้าที่
โอ้ โอ้ยเสียงหมีเสียงหมีนี่เสียงหมีก็ยาวเอาโอ้ทีมงานผู้ประสาน ยกสี่ครับ ดูหมัดกองชุมพลมาทีมงานสั่งเดินเร็วครับ โอ้ มาดูครับล็อกล็อก มาดูครับ ยังเอาตัวรอดครับทางด้านของ ศิลาชัยครับศิลาชัยนี่แดงนะก้องชุมพลน้ำเงินครับ แดงนี่จากกันทะลักครับน้ำเงินนี่ยโสธรครับ ยกสี่ครับโอ้ยมัดเอาล็อกโอ้ยขวาครับ อ้าว นี่ครับ โอ้โหดูที่เสียบ สองแม็กเอา พยายามกระชากพยายามกระชากครับก้องชุมพล แต่ว่าทาง ศิลาชัยที่แกไม่ประมาทครับ นี่ครับ โอ้ยซ้ายครับโอ้ย แม่ช้านี่โดนซ้ายครับอ้าวมีศอก โอ้โหโดนถีบโดนถีบ โดนออกข้างครับ ศิลาชัยครับถีบครับโอ้ยเอา ถีบหนักครับศิลาชัย ยกที่สี่ครับ โอ้แข้งซ้ายครับ โอ้ สายพลิ้วสายพลิ้ว เสียนมืดบอกว่าวนไปวนไป เปิดวาลินครับ
ยกสำคัญและยกสี่นะคะไปกับ 6,000 คู่นี้
วันนี้ทีมงานเสียบุญเพชรเชิงชายเสียเพชรรัตน์ครับเอา
โปรโมเตอร์4 มีนา4 มีนาครับทางฝั่งโนนและโนนสะอาดสังเม็ก กันทะลักนะคะสำหรับเสียบูลเพชรเชิงชาย อีกหนึ่งยกค่ะสี่ยกใหญ่ๆผ่านไปบนเวทีก็ท่านดร.นฤทธิ์เชอ่ำนะคะทำหน้าที่คู่ต่อไปเทียนหลวงมาเล่น 10,000 ฟ้าสุชนติดต่อส่วนคู่เดินชนเล็กกับสองรองลงตัวกันแล้วคู่พิธีการ
ครับ
16,000 นะคะฝั่งละ 8,000 นี่ หลังจากคู่เดินชนเล็กกับสองรองคู่พิธีการแล้วจะไปดูเอกหญิงเลยบ้านไฟกับเพชรอีสานแจ้งยอดนะคะ
ครับ ครับ
คู่9คู่10ก็ให้เป็นฟ้าสังหารกับกวนอู11ข้าวหอมโชคดี12อำนวยเดชบรรพิชิต13เป็นก้าวหน้าเพชรพนมไพร
ครับยกสุดท้ายครับเจ๊ฝนไม่ดูก็ไม่มีใครว่านะครับเจ๊ฝนครับขยับออกห่างๆครับ
เอาไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย สมหัวใจอยากตีซอยผู้เล่นนะ
คือหัวใจแกหล่นอยู่กระตุกนะครับเสียว ถือว่ายังหนักยังแรงครับมวยไทย5 ยกครับ
เอื้อยสตรองขนาดนี้ ได้ครับโอ้ครับผม ขอบคุณครับศึกดาวรุ่งเทพประสิทธิ์บวกเพชรเชิงชาย
รายการนัดใหญ่
นี่ โอ้นัดใหญ่นัดใหญ่ของ ท่านประสิทธิ์รัตนวรรณเสียบูลเพชรเชิงชายนี่ประสานคู่มวยโดยสสิงห์ประภาดูวันพิชิตซุปเปอร์เอ็กซ์ธงสะบัดเพชรแคนใหญ่เป๊ปซี่หักเงินโอ้โหคุณเหี่ยวดำนี่เพชรนาลีกิฟเก๋สุดยอดสุดยอด
มาดูยกสุดท้ายครับ ต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกนะครับทางด้านของก้องชุมพลครับ แบบนี้ โอ้ดูครับเหนือคิ้ว ด้านขวานี่ โปครับภาษามวยก็บอกว่าโนครับ ครับโนครับโอ้ยซ้ายครับโอ้ซ้ายแทงนี้ครับ อ้าว สายผิวมาเลยครับทางด้านของ ศิลาชัยนี่ครับ อ้าว แดงศิลาชัยน้ำเงินก้องชุมพลครับ โอ้นี่ครับหมัดซ้ายครับโอ้ โอ้ ดูครับซ้ายแต่บังไม่อยู่ครับ อ้าว เลือดนักสู้ เลือดนักสู้ นี่ครับพยายามบวกหมัดนะครับทางด้านของก้องชุมพลครับ สายผิวครับ ศิลาชัยครับโดนถีบครับ วันนี้คุณพ่อครับคุณพ่อวิชัยนี่ก็ลุ้นครับ มีครูฮับมีเสียปูน อ้าวมี เจน้ำฝนครับ ยกสุดท้ายครับ ถีบครับโอ้ถีบจนท้อเลยครับแบบนี้ครับ
รอผลอย่างเป็นทางการนะคะ ไปที่ทางด้าน แดงค่ะ ยินดี